สวัสดีจ้า พบกับ Happy Farm เราสัตว์มากมายเลย มีตัวอะไรบ้างนะชีต้า ตัวนี้แม่วัวสีแดง cow วัว อ๋อ อ๋อไปเลย ตามต่อมาด้วย buffalo ควาย โอ้ย บ้านล้มช่วยด้วย ตั้งบ้านให้หน่อยครับ ไปเลย มาขอไดโนเสาร์หน่อยครับ dinosaur ไดโนเสาร์ dog หมา วู้เห่าเสียงแจ้วแจ้วเลย Chicken ไก่ เจ้าไก่สวนสนุก โอ้ย มามาหงายท้องแล้ว Horse ม้า เดินวนโชว์ตัวอีกรอบ Lion สิงโต สิงโตเจ้าป่า อ้าว สิงสิงโตหมดแรง อ่า เดินข้างนอกไปสิ เดินแบบเชื่องช้านะ Elephant ช้าง Blue elephant ช้างสีน้ำเงิน ช้างกำลังเดินแซง แซง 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 แซงสิงโตไปแล้ว ตัวสุดท้ายกอริลลา กอริลลายักษ์ ฮ่าฮ่าฮ่า bye bye แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ